เซตสกิล สี่ วี สี่ ที่เล่นกันเป็นทีมที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามหัวร้อน ดิมิทีวางวงชุบให้กับเพื่อน ที่วาดึงเพื่อนเร็ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังฟื้นฟู เอช พี ให้เพื่อน หกสิบ เอช พี ภายเวลา สาม วิ สองสกิลนี้ให้นำไปทุกคน auto เมื่อยิงศัตรูล้มจะแสดงศัตรูอื่นในระยะ ยี่สิบ เมตร และลดความเร็วเคลื่อนที่ของพวกเขา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จัสตินป้องกันความเสียหาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้กับทีมในระยะ สิบสอง เมตรสองสกิลนี้หนึ่งคนภายในทีมต้องเอาไปหรือแบ่งกันเอาไป นอกนั้นเอาสกิลชาร์จตามความสมควร ส่วนทางด้านคู่หูและไอเทมเสริม เดกิมองเห็นศัตรูที่กำลังพันยาอยู่ในระยะ สามสิบ เมตรเป็นเวลา ห้า วิ ไอเทมเสริมแผนเสบียงซื้อ buff พิเศษตอนเริ่มเกม สองอย่างนี้คนใดคนหนึ่งในทีมควรเอาไป นอกนั้นให้เป็นทางด้านของและคูณลด cooldown สกิล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และกองไฟฟื้นฟู เอช พี และ อี พี สไตล์การเล่นออเดินเกม เล่นรวมกัน ไม่เล่นแยก ไม่งั้นสกิลที่เอามาไม่มีประโยชน์ เน้นปืนชาร์จพื้นที่ตำแหน่งในการเล่น ที่อับในบ้านในอาคาร ข้อควรระวังถ้าฝ่ายตรงข้ามเล่นเซตระเบิดหรือโอเลออน ควรทิ้งระยะห่างที่พอจะซ้อนกันได้หรือวางวงชุบทัน แค่นี้แหละก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามหัวร้อนอยากจะปาโทรศัพท์ทิ้งสำหรับใครที่เจอเซตดิมิที่ที่ว่าทั้งทีมฝ่ายตรงข้ามหัวร้อนกันไหมครับ ลองคอมเมนต์หน่อย
Double kill.
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายหมดเลยไปซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลย
ใช่ไหมช่วยหน่อยช่วยหน่อยซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยเปิดเปิดวงซ้อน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 เหลือตัวเดียวเหลือเดียวทางนี้ทางนี้ เล่นหน่อยนะ
First blood. Double kill.
ร้อย
สวยสวย